คนลาวเบิดซิดเลยนะหนูพร้อม หนูพร้อมบวก สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน พบกันกับช่อง PANY Channel คือเก่า คือเก่าวันนี้ก็คือเก่าคือเก่าแล้วก็คือเก่าคือเก่า หนูพามานั่งลิ้นอยู่ อ่าบนเก่าเออคือเก่า กินข้าวเปียกหมูกรอบมื้อนี้นั่นนี่ ข้าวเปียกหมูกรอบกับผักกับนี่ ผักกับแล้วก็อู้พิมพ์บักเผ็ดอู้เป็นกระตา ที่เด็ดมันก็อยู่บนกระเปร เปนี่จ้า อืมเป็นตาแซ่บบ่เมื่อเมื่อช่วงนี้หันเออช่วงนี้หันกินแต่เส้น เพราะว่า คิดแนวเฮ็ดกินบ่ออกนะผู้ใดคิดออกแล้ว คอมเมนต์บอกหนูได้ว่าเอ้ยปานี้กินอันนี้ให้อ้ายเบิ่งแน่ปานี้เฮ็ดอันนี้ให้อ้ายสู้กินแน่สินะสู้อ้ายกินแน่แม่นเว้าผิด นี่เห็นบ่ ข้าวเปียกแซ่บๆบักเผ็ดหอมๆ คำแรกก่อน อืม เบิ่ง หมูกรอบ อืม อืมน้ำจะเป็นนัว รู้บ่ถ้วยนี้เท่าไหร่ถ้วยนี้นะ สามหมื่นกีบ แพงบ่หรือถูกสำหรับพวกพี่ๆ สามหมื่นกีบนี่อยู่ ห้าสิบบาท ถ้วยหนึ่งห้าสิบบาทแพงบ่ อืม นี่ หลังจากที่หนูว่าว่า เออ อันถ้าผู้บ่าวไทยมาจีบหั่น สิอั่นสิเปิดใจรับบ่อิหยังหั้นนะหนูก็ว่ารับแล้วคนลาวก็มาเม้นว่าคนลาวเบิดสิทธิ์ว่าซั้น บ่เบิดสิทธิ์หนูก็เปิดรับเบิดทั้งคนลาวคนไทยนั่นล่ะก็พากันมาจีบหนูแหน่อย่าพากันแต่มีแต่ถามหลาย <laughs> อืม ฟ้าวมาจีบเอาหนูแหน่เพราะว่าจักหน่อยนี่มันก็ฮอดยาม หว่านกล้าเกี่ยวข้าวดำนาแล้วเดะ ฟ้าวเดะ หนูดำเป็นนะ แล้วมีอ้ายผู้หนึ่ง หนูไปอ่านเม้นต์เพิ่นบอกว่า อยากให้หนูหั้นนะ ถ่ายแบบว่า วิถีชีวิตประจำวันให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวหนูจะ หนูบ่รู้ว่าจะเริ่มถ่ายจั่งใดดี ถ่ายวิถีชีวิตประจำวันก็คือแบบว่า หนูหั้นนะ ว่าจะถ่ายตอนที่หนูกลับบ้าน อ่า อ่า คนไทยเอิ้นว่าหยัง ต่างจังหวัด กลับต่างจังหวัด เออ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดมันจึงแบบได้บรรยากาศ เพราะว่าอยู่นี่หั้นแบบ สิว่าจั่งใดวะ แล้วเราคนมาถ่าย <laughs> ว่าจั่งซี้เอาซะ หนูจะกลับต่างจังหวัด เดี๋ยวฮอดมื้อฮอดยามหนูกลับต่างจังหวัดเดี๋ยวหนูสิถ่ายให้เบิ่ง หนูจะไปอยู่พู้นประมาณทิศสองทิศบ่หรือว่าเป็นเดือนก็อาจจะมี เพราะหนูจะพาไปอยู่แบบ แบบจากที่เราอยู่ในในในเมืองแล้วเราก็กลับไปอยู่เขตนอกอิหยังจั่งซี้หั้นนะ เดี๋ยวถ้าติดตามหนูเด้อ หนูชวนตากล้องไปนำก่อน ย้านมันบ่อยากไป ย้านย้านเพิ่นบ่ลึง เพราะว่าเราไป เราไปทางไกลเด้อ เราขี่รถไป เราสิขับรถไปคนเดียวบ่ได้ เราเป็นผู้หญิง ใจเรามันบ่กล้าหลาย ก็เลยต้องมีผู้ชายไปนำเพื่อระหว่างทาง เป็นนั่นเป็นนี่ พอสิให้เพิ่นช่วยซี้นะ มันบ่คือในหนังเดะ ช่วยด้วยค่ะ พระเอกมันสิมาฮอดรถแม่นบ่ บ่ได้บ่ได้ อันนี้เราเราบ่ได้อยู่ในหนัง <laughs> ก็เลยต้องกำลังคิดอยู่ว่า จะไปสี่แขวงภาคใต้ดีบ่ หนูคิดว่าได้ ในความคิดของหนู ถ้าว่าหนูจะไปภาคใต้ พวกพี่อยากให้หนูไปภาคใด อ่า ภาคใต้คนไทยก็จะเอิ้นว่าต่างจังหวัด อั่น อ่า อิหยังเกาะ ต่างจังหวัด <laughs> ภาคใต้ เออ ภาคใต้จะมี อ่า จำปาสัก สาละวัน <coughs> เซกอง จำปาสัก สาละวัน เซกอง อัตตปือ สี่แขวงอะเดะ นี่แหละ บอกพี่อยากให้หนูไปไสหนูสิพาไป แต่ว่าหนูหั้นนะ เคยไปจำปาสัก <coughs> แต่ยังบ่เคยไปตาดที่เขาเจ้า อ่า ไปเทื่อตาดเยือง แล้วก็วัดพูนเคยไปเทื่อเดียว แต่ว่าบ่ได้เก็บรูปไว้บ่ได้ถ่ายรูปไว้ หนูอยากไปหนู พวกพี่อยากเห็นบ่ว่าตาดเยืองกับวัดภูแล้วก็อิหยังอีกวะที่มีในนั้น อ่า อุ๊ย มันมีหลายๆอัน ธรรมชาติหลายๆอันงามๆหลายๆเลย ทุกคนอยากเห็นบ่หนู เดี๋ยวหนูจะหามื้อหายามไปดีกว่า แล้วก็อย่าลืมเด้อที่หนูถามว่าอยากให้หนูไปไสอยากให้หนูภาคใต้อยากให้หนูไปภาคใด หรือว่าภาคเหนือก็ได้เดะ ภาคเหนือก็ได้หลวงพระบางก็ได้ หรือว่าเชียงขวางอิหยังทำไมก็ว่าไป มารุมกัน ลิ้นๆมาเลยนะ เพราะว่า หนูหั้นนะ ว่าจะมาเฮ็ดกินให้เบิ่งมีคนอยากเห็นบ่หนูในความคิดหนูนะหนูอยากเฮ็ดบักหลายๆโอ๊ยว่าสิกิน <laughs> ในความคิดหนูนะหนูนะทั้งอยากเฮ็ดเอ็นตอนเฮ็ดอาหารให้เบิ่งแล้วก็ อยากไปลิ้นนู่นนี่นั่นให้เบิ่งแต่ว่าหนูบ่รู้ว่าหลายๆคนอยากเบิ่งหนูในมุมใดหั้นนะเออแบบย้านในเบิ่งในมุมเก่าๆแบบนี้ก็ย้านว่า มันซินตาแล้วมันมันอยากเห็นมุมใหม่ๆอยากให้เฮ็ดอันใหม่ๆอย่างหั้นนะหรือว่าพวกพี่คืออหย่างออกแบบเอ้ยอยากให้น้องปานีลองเฮ็ดอันนั้นลองเฮ็ดอันนี้พี่คอมเมนต์ได้เลยเด้อ <coughs> แล้วหนูก็จะไปเบิ่งว่าเออตัวนี้หนูพอเฮ็ดได้บ่ตัวนี้หนูพอได้ไปได้บ่ <coughs> หนูพอเฮ็ดจั่งใดจั่งใดได้บ่หั้นนะเราก็มาแชร์ความคิดกันหนูก็จะแบบเอออ่านเบิ่งแล้วหนูก็จะเฮ็ดจั่งซี้นะอันไหนที่หนูเฮ็ดได้หนูก็จะเฮ็ดอันไหนที่หนูไปได้หนูก็จะไปจั่งซี้เออนั่นแหละเพราะว่าตอนนี้หนูรู้สึกย้านย้านหลายๆคนแบบเออมีแต่นั่งกินแล้วก็เว้าจั่งซี้นะมันแบบอันนั้นคือเก่าละบ่อยากเบิ่งแล้วอยากให้เฮ็ดอันใหม่จั่งซี้ลองมึงเด้อลองคอมเมนต์มาได้เลย ว่าอยากให้หนูเฮ็ดหยังคอมเมนต์มา หนู หนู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 หยังก็หนูพร้อมหนูพร้อมบวก แต่พวกพี่บอกหนูแล้วพวกพี่ต้องเบิ่งหนูนำใดเป็นกำลังใจให้หนูพร้อมใดบ่แม่นบอกหนูเฮ็ดแล้วบ่มาเบิ่งหนูใดหนูเสียใจนะ เพราะฉะนั้นหนูกินอีกก่อน อืม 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 เผ็ด หมูกรอบ อืม มื้อนี้หนูเอาของหวานมานำ หมักหมูหน่วยบักใหญ่พู้นน่ะ หน่วยใหญ่บ่นี่ หน่วยนี้ที่จริงมันใหญ่กว่านี้ อ่า หน่วยนี้ สิบสี่เกือบสิบห้าโลเนี่ย ขนาดหนูกินไปครึ่งนึงแล้วนี่ยังเหลือบักหลายๆเลยหนูสั่งลองมึงนี่มันเหลืออยู่ประมาณจักโลวะสั่งสั่งไว้สิบสองโลบอกอะไรนี่แหละลืมละนี่ ได้ได้ อ่ะไว้กินไปทำกินของคาวแล้วเราก็ต้องกินของหวานเพื่อเราสิได้เป็นคนหวานๆสิเด้ เออนี่ ว่าหลายข้าวเปียกไข่เบิด ข้าวเปียกหรือก๋วยเตี๋ยว คนลาวเอิ้นข้าวเปียก ฝั่งนั้นก็เอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยว อ่ะ มื้อนี้ก็มีแต่ส่ำนี้แหละจ้า หนูก็มาแชร์ความคิดสู่ฟัง มาเว้าสู่ฟัง มานั่งเว้านั่งกิน คือเก่าคือแต่ละมื้อนั่นล่ะจ้า ได้ข้าวเปียกหมูกรอบมาต้อนพี่ต้อนน้องเนาะ แต่ก็อย่าลืมที่หนูเว้าเด้อ อยากให้หนูเฮ็ดหยังคอมเมนต์ไว้เลย อยากให้หนูไปไสก็คอมเมนต์ไว้คือเก่า สำหรับมื้อนี้หนูไปก่อน มื้อหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย